สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูไหมอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และเทคโนโลยี วันนี้เรายังคงเรียนเรื่องของอวัยวะภายใน วันนี้เป็นเรื่องของหน้าที่ของหัวใจนะคะ หน้าที่ของหัวใจทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเรียนรู้พร้อมคุณครูเลยนะคะ ค่ะ หน้าที่ของหัวใจ หัวใจเป็นอวัยวะสำคัญ มีหน้าที่สูบฉีดโลหิตนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ในส่วนของกิจกรรมใบงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้วาดภาพระบายสีกิจกรรมที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วด้วยสีแดงนะคะ และเต้นช้าหัวใจเต้นช้าด้วยสีเขียวลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ คุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งภาพนะคะอ่ะภาพแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงนะคะกำลังฟังเพลง อย่างมีความสุขแบบนี้ทำให้หัวใจเต้นเร็วหรือเต้นช้าคะ ถูกต้องค่ะ หัวใจเต้นช้า เพราะฉะนั้นเราให้เราระบายสีเขียวลงในช่องนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะอ่ะเมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อย เราก็ดูภาพถัดไปนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตว่ากิจกรรมที่อ่าทำทำให้หัวใจเต้นเร็วหรือเต้นช้า ถ้าเต้นเร็วให้ระบายด้วยสีแดง ถ้าเต้นช้าให้ระบายด้วยสีเขียวนะคะ หลังจากที่นักเรียนระบายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ